ทำ คนนั้น จะประกอบการสิ่งใด สิ่งใด ทะลุเป้าแน่นอน
วันนี้ปูมาคำใหญ่ให้เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้ เลขนี้เลยใช่ไหม
เลขนี้แหละเมื่อกี้ตีตรงนี้แหละเมื่อกี้ที่เขาเขียนแล้วไงเรา มันมองไม่ชัดน่ะ มองไม่ชัดเลย
เอามาโชว์หน่อยได้ไหมครับ
นี่สีฟ้าเขาจับไข่แล้ว
ที่เขาให้ตีอย่างนี้น่ะเนี่ยให้ตีเนี่ยเขาให้ตีที่ว่าเขาเขียนแล้วเขาให้ตีเมื่อกี้ตีแล้วบอกแล้วไงว่าตรงนี้ใช่เลย
ออกเลย
โอเคเลย อยาก
ปูมาคำใหญ่
ไม่เอาออกมา
เลข
มองเห็นแค่นี้แหละ
อ๋อมองเห็นตัวนี้นะคะ
นะครับคุณผู้ชมนะครับ ปูมาคำใหญ่มองเห็นตัวนี้ก็เลย
มองเห็นแค่นี้แหละ
ทุบให้เลย
อันนี้นะพี่จะมาลำบวงสรวง
โอเคก็เลยจุดธูปก่อนแล้วก็เลยมันมาเลย
อืม
รู้สึกว่าภูมิใจเลย
เข้ามาแบบไม่รู้ตัวเลยไง
อืม
เป็นปูมะขามใหญ่เข้ามาใช่ไหม
มะขามใหญ่ปูมะขามใหญ่บอกไงเราไม่รู้หรอกปูมะขามใหญ่บอก
เขาบอกเลย เขาบอกยังไง
ตรงข้าง
ก็บอกว่าตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ที่ให้เมื่อกี้เนี่ยปูมะขามใหญ่บอกว่าเขาภูมิใจด้วยไงที่มีตรงนี้
ภูมิใจ
อืม
แล้วก็บอกเลขตัวนี้เลย
นั่นแหละเขาบอกว่าตรงนี้แหละเนี่ยนี่แหละ
241 กับ 92
นี่แหละให้ตีอย่างนี้เขาเอามานี่ตีก็ไม่ให้เขียน
241 92
อ๋อให้เขียนให้ตี
อ๋อให้ตี
71 เลขล่างเด้อค่ะ
ให้ตี
อืม
ล่าง 71เด้อค่ะ
แล้วหมูมะขามใหญ่ให้เลขอะไร
241 92
นี่เหล็กนี้นี่ไงเราพูดไม่ได้อะ
พูดไม่ได้
ไม่ได้
พูดไม่ได้
ไม่ได้แต่พูดมาคำยาเขาดีใจเขาภูมิใจที่ทำได้ตรงนี้ที่มีตรงนี้ไง
ตีให้ได้ ปูมะขามใหญ่อยู่ตรงไหน
อ๋อสร้างศาลให้องค์ดำ
แนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ที่บ้านวัดบ้านคาแหละ
วัดบางคา
เออมะขามอาจารย์อ้วนไง
ต้นมะขามใหญ่ด้วยอ่ะต้นมะขามใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้
241
เนาะ
มันมีมะขามใหญ่อยู่ตรงหน้าโบสถ์ไงเคย
92
ยาต้นมะขาม
นี่ค่ะ
เห็นอยู่
ใช่ไหมคะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เออหน้าโบสถ์เลยมีอยู่
เดี๋ยวจะตามไปดู
ในวัดเลยตรงหน้ากุฏิอาจารย์อ้วนเลย
อย่าลืมไปดูแลเขาด้วยอย่าลืมไปดูแลเขาด้วยอย่าปล่อยเขาอยู่อย่างนั้นอย่าปล่อยเขาต้องไปดูแลเขา
เออผม เคยเห็นอยู่ ตรงหน้าโบสถ์เลย
ถ้าปูให้โชคงวดนี้เดี๋ยวตามไป
นั่นแหละผู้ให้แหละ
อืม
จงตั้งใจเอากรวดน้ำอุทิศด้วยอ่ะ
อืม
ต้องตั้งใจเอา เราก็ไม่รู้นะเราไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
แกก็รู้นะ คนที่มาไม่ค่อยจุดธูปด้วยนะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
วันนี้จะ
มีคน
ก็อย่าลืม
ตั้งใจมารำ
บวงสรวง
นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะคะ
แก้บนด้วยมันก็
ลูกหลานมา
ได้
ครับ
จุดธูปและกรวด
รำไหมได้รำ
เป็นความ
น้ำก็
แก้บน
เชื่อส่วนบุคคลนะคะ
พอแล้วจุดธูปกับกรวดน้ำก็พูดว่าพอแล้ว
ช่างกล้องยังไม่จุดธูปเลย
ดีแล้วเนี่ยดีแล้วนี่เนี่ยอย่างนี้ก็ดีแล้วทำอย่างนี้ก็ดีแล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ไม่ต้องบอกเนาะลูกหลานรู้เนาะ
รู้ค่ะ
โอ้นะ
ต้องให้จุดธูปบอกท่าน
จ้า
อยู่ที่ศาลช่างจรวดนะคะเนาะ
หาแต่อย่างนี้เอง
241 กับ 92เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะวัน จะมีพิธีนะคะที่ ศาลของช่างจรวดเนาะ นะคะเครื่องเส้นไหว้นะคะวันนี้นะคะพิธี พี่ฟ้านะคะ ก็จะมารำถวายวันนี้ก็ พอดีไปจุดธูปปุ๊บนะคะ ปู่ พญานาคราชนะคะก็ลงทันทีเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็แอดมินนำเสนอนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขรถด้วยอ๋อตรงกับเลขรถของพี่พัฒน์นะคะ สามตัวเลยเหรอคะพี่
ก็1724ไง
อ๋อ1724 1กับ7ตัวเดียวกันเนาะ ค่ะ ค่ะพ่อแม่อุ้ยอุ้ย ลงตม <chuckles> พ่อแม่พี่น้องนะคะที่เดินทางนะคะมา ที่ บ้านช่างจรวดนะคะ ที่ศาลปู่พญานาคองค์ดำนะคะ หลังจากที่ ให้แตกมานะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ วันนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะคะ มาเยอะมากเลยนะคะ มาขอโชคลาภต่อนะคะ งวดแรกนะคะที่ ช่างจรวดนะคะ ขึ้นศาลนะคะ ก็ แตกนะคะ บ้านเลขที่91เต็มๆแล้วก็ ธูปนะคะ3ตัวนะคะที่แห่มานะคะ แห่มาจากบ้านเก่าของช่างจรวดมาที่บ้านใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็แตก3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ แล้วก็ แนวทางนะคะของพี่ฟ้านะคะ เมื่อกี้ก็ ปูลงนะคะ ก็ได้เขียนให้นะคะ แนวทาง ให้นะคะ3ตัวแล้วก็2ตัว241กับ92เด้อนะคะ ตอนนี้ก็ปู่อาจจะลงแล้วนะคะ ก็เป็นปกติแล้วนะคะในตอนนี้นะคะ ค่ะแอดมินก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะท่านผู้ชมคะ ที่สำคัญก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับชมอย่าง มีสตินะคะ แอดมินย้ำตลอดนะคะ ว่ารับชมอย่างมีสตินะคะ การ ซื้อแล้วก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้ก็อย่าเล่นเยอะนะคะ เล่นพอประมาณนะคะ ที่ศาลของช่างจรวดนะคะ ก็มีนะคะโอ้คนเดินทางมาเยอะมากเลยนะคะ หลังจากที่งวดแรกนะคะ ให้แตกไปแล้ว1991นะคะ แล้วก็3ตัวเลขธูปที่แห่มานะคะ วันนี้ก็ มาขอโชคต่อนะคะ มาต่องวดเลยนะคะ งวดหนึ่งแตก3ตัว2ตัวงวดที่2มารอดู รอลุ้นมารอรับชมด้วยกันนะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ กันยา 2566 นะคะ มาขอโชคกับปู่ นาคราชนะคะ แสนสิริจันทราเด้อนะคะคุณผู้ชม ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เดินทางมาในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ ถูกขอให้โชคดี ขอให้แตกนะคะ3ตัวแล้วก็2ตัว อีกนะคะ ขอ พรนะคะ ขอโชคลาภกับปู่นาคราชนะคะ แสนสิริจันทรานะคะ ขอให้ปู่ให้ลูกหลานโชคลาภ อีกเด้อนะคะ ในงวดนี้นะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ ขอให้ได้กันทุกคนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะลอตเตอรี่ก็เยอะนะคะ ช่อง YouTube ก็หลายช่องนะคะ ช่อง YouTube หลายช่องมากๆเลย ช่องพี่โย
สวัสดีค่ะประโยโคราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะฝากช่องไว้ด้วยค่ะ
ค่ะฝากช่องประโยโคราชด้วยนะคะ
ค่ะ ช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเกาะติดที่หลักกิโลนะคะตาเซตาจันประจำนะคะ มาเกาะติดกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
มาก่อติดได้2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนเนาะตั้งแต่ขึ้นศาลใช่ไหมคะ
แต่ขึ้นศาล
อ๋อค่ะ
ฝากติดตามช่องประโยโคราชด้วยนะคะ
ค่ะในหันหลังมาหน่อยค่ะหันหลังมาหน่อยค่ะอันนี้ไงนะคะป้าโยโคราชนะคะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ป้าโยโคราชเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทีมงานเดียวกันนะคะ มาก็เจอกันตลอดขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นช่องน้องใหม่เหมือนกันนะคะ ใช่ไหมคะ
ครับ
เอาฝากช่องไว้หน่อยค่ะ
ฝากช่องหน่อยนะครับหนุ่มบ๊อบ Channel ครับ
หนุ่มบ๊อบ Channel
ครับช่อง YouTube ครับ
ค่ะ ประจำอยู่ที่หลักกิโลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นทีมงานด้วยกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ครับเป็นทำงานด้วยกัน
ทีมงานหลายคนหลายท่านนะคะ ที่ประจำอยู่ที่หลักกิโลเป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะมีเพจไหมคะ
เพจก็บ๊อบบี้สิขอรภูมิสุรินทร์แฟนเพจครับ
อ๋อนะคะ มีทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่อยู่เนาะค่ะ ก็ FC ทุกคนทุกท่านก็อย่าลืมติดตามช่องน้องบ๊อบ Channel
หนุ่มบ๊อบ Channel ครับ
ทางเพจ อ๋อหนุ่มบ๊อบ Channel นะคะ ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะค่ะทีมงานเดียวกันนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ นะคะ ค่ะแอดมินก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมนะคะ สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะอย่าเครียดอย่าซีเรียสเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะมาขอโชคลาภก็ขอให้ได้โชคลาภนะคะรับชมอยู่ทางบ้านนะคะก็ขอให้ ได้โชคได้ลาภนะคะทางบ้านนะคะ ท่านใดที่เดินทางมาก็ขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันทุกคนทุกท่านเดี๋ยวแอดมินขอตัวนะคะ ก่อนนะคะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ